อ้อมว่านะถ้าเราดูกันใช่ไหมคะ จะอาจจะคิดว่าคนที่มาออกกำลังกายจะเป็นอ้อมเพราะดูมีพงมีผ้าฮะเปล่ามาปั่นจักรยานสวยๆ เพราะคนออกกำลังกายอยู่ตรงนู้นค่ะ <laughs> โอ้ยถอดแว่นแล้วจ่อยเนี่ยคิ้วไม่มี โอ้ไม่ไหว โอ้ยทีแรกก็ว่าจะเดินเข้าไปคุยด้วยถ้าพอจะต่อยดังแบบนี้ ยืนคุยห่างๆก็ได้เนอะไปครับ
ครับ
พี่ไม่เข้าไปนะครับ
ทำไมครับ
พี่ดูต่อยแรง
เฮ้ยไม่แรงถามผมยังต่อยแบบโอ้โหแหกมากเดี๋ยวถ้าให้เทรนเนอร์ต่อยเนี่ย
แล้วถ้าเกิดต่อย แล้วถ้าเกิดต่าย ถ้าต่ายล้มไม่ดีแล้วเกิดทำเป็นว่าต่อยพลาด
ครับ ยังไงใช่ไหมครับ
เดี๋ยวพี่ซวยเพราะพี่เขาอยู่ห่างๆอันนี้คือโค้ชส่วนตัวปะคะ
ครับ ใช่ใช่ครับวันนี้ก็จะ
ชื่อชื่อชื่ออะไรนะคะ
train ตลอด วันวัน
คุณวันใช่ไหมคะเทรนต่ายมานานหรือยังคะ
ห้าปีแล้วมันถือว่า สี่ห้าปี
นี่เขาต่อยมาสี่ห้าปีแล้วเหรอคะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวต่ายคงจะต้องซ้อมไประหว่างนี้ซ้อมไปคุยไปพี่อ้อมได้ไหมครับ
ได้ได้เลยครับยินดีครับครับ
อ่ะเบรกนี้นะคะเมื่อกี้เราเป็นเรื่องของแฟชั่นแล้วถ้าเกิดเราพูดถึงว้าย
ครับ ครับ
พูดถึงคนที่ชอบ
ครับ
แต่ไม่ได้เกี่ยวกับเขาเลยนะ
ถ้าเกิดพูดถึงเลย มันน่าจะเป็นแบบแม่คนที่สองอะไรเงี้ยครับน่าจะเป็นแบบอายุอะไรเงี้ยถ้าพูดถึงนะครับน่าจะเป็นอายุมากกว่า
อืม อืม อายุเนี่ยทำไมถึงเป็นอายุ
ครับคือ ก็สอนผมทุกอย่างครับอาเขาจะดูแล
ค่ะ
detail ทั้งหมดเรื่องการเงินเรื่องหมกมุมมองชีวิตอะไรอย่างนี้ด้วยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน อายุนี่ดูแลกระทั่งการเงินเหรอ
ดูครับก็จะถามตลอดเฮ้ยแกมีเงินใช้ไหมอะไรเงี้ย
กี่ปีแล้วคะที่โตกันมา
สิบสี่ปีครับ
สิบสี่ปีนะคะกับอายุที่เขาโตมาทีนี้เราไปดูค่ะว่าอายุจะพูดถึง
ครับ ฮะ ครับ
ลูกน้อยคนนี้ว่ายังไงค่ะ
โอ้โห
ตายนี่อายุเองนะ ฉันไม่พูดให้แกดีมากหรอก ฉันพูดให้แกปานกลาง ตายนะคะ จากวันที่เขามาเล่นกับเราก็ น่าจะจบ มัธยมต้นๆมาทำงานดีขึ้น ตั้งใจทำงานมากขึ้นเรื่อยๆอาว่าเขาโตเต็มที่แล้วนะ การทำงานเยอะๆมันก็ดีนะ มันเป็นวัยของคุณมีทั้งกำลังความสามารถสติปัญญาทุกอย่าง แต่อย่าทำจนสุขภาพเราเสื่อมเสื่อมเสื่อมถอยอะ่ะ เดี๋ยวมันจะไม่ได้ดีสักอย่าง ค่อยๆทำไป แล้วก็ค่อยคิดว่าอะไรดีที่สุด แล้วเราทำได้ดีที่สุด ค่อยๆทำอันนั้นไปเป็นอย่างๆค่ะ อาอาว่าไม่ต้องรีบรวยมากก็ได้ ค่อยๆรวยไปทีละขั้นตอน ถ้าปัญหาชีวิตหรือการทำงานเขาก็อาจจะมาปรึกษาอายุบ้าง คุยกับอาเมาบ้าง ตามแต่ว่าจะเข้าหน้าใครติดบ้างเป็นวันเป็นวันๆไป
เพราะว่าสิ่งที่อายุพูดถึงนะคะดูจะห่วงต่ายว่าเป็นคนทำงานเยอะพอสมควรนะคะนะคะนี่คือไอดอลคนที่หนึ่งของเขานะและคนที่สองนะคะ
อะไร โอเคครับครับ ครับ ครับ คนที่สองก็ไล่ๆกันมาครับก็อาเมาครับอาเมาก็จะเป็นผู้กำกับประจำที่อยู่ในบริษัทยูมา
อืม ยูมาถ้าเราเป็นแฟนละครช่องสามหรือเป็นแฟนของยูมาเนี่ยเราจะได้ยินชื่ออาเมา
ใช่ อันนี้ก็จะเป็น part พ่อคนที่สองของผมใช่ครับ
อาเมาชูชัย ทำไมถึงเป็นอาเมา
คือผมเจอแกแล้วผมรู้สึกเออผมเชื่อกับ เชื่อคำสอนของแกนะเพราะแกสอนเหมือนแกไม่ได้มาบังคับเราอะ
แสดงว่า อืม
คือแกเหมือนแบบแกพูดพูดแกด่าๆแล้วก็เหมือนแบบเฮ้ยถ้ามึงจะเก็บไปปรับปรุงตัวเองก็ได้กับตัวเองถ้าไม่ต้องฟังเขาก็ไม่ได้มาบี้ว่าเฮ้ยต้องเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยก็จริงๆแล้วผมว่า
ค่ะ อ๋อ
คืออาจะเป็นคนแบบว่าผมตลอดครับแต่ว่าแต่ว่าจริงๆแล้วแกจะไปชมผมกับคนอื่นอะไรเงี้ยเหมือนกันอะไรเงี้ย
เพราะฉะนั้นเด็กๆคนไหนเนี่ยที่รู้สึกว่าพี่ๆครูบาอาจารย์คุณอาเขาคอยดุอ่ะจริงๆมันคือความปรารถนาดีล้วนๆเลยนะคะ
ครับ ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะแล้วคนสุดท้ายล่ะคะ
คนสุดท้ายก็เป็นคุณประวิตรครับเป็นนายใหญ่
คุณประวิตรคุณประวิตรมาลีนนท์นะคะ
ใช่ครับ
เป็นไอดอลในแง่ไหน
ผมว่าแกดูเป็นแบบ
เขาเป็น Family Man นะ
แกดูแบบเย็นนะแกเหมือนแบบ
ดูใจดีดูใจดี
แกดูเหมือนแบบร่มโพล่มไทรของทุกคนอะไรเงี้ย
มีมี
ผมว่าแล้วแกก็เป็นแบบเหมือนยิ้มแล้วเวลาเห็นแกก็จะแบบสบายใจแล้วแกก็จะจำชื่อได้ทุกคน คือตั้งแต่ผมเด็กอ่ะผมเข้ามา ช่องสามแค่ประมาณแบบสองปีอะไรเงี้ยพอแบบมีงานเลี้ยงช่องก็คือแกก็เดินเข้ามาแบบตายเป็นไงอะไรเงี้ย
ค่ะ อ๋อเหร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 อ
ซึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นเด็กที่แบบเพิ่งเข้ามาทำงานแล้วก็แกไม่น่าจะจำชื่อเราได้อะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นเราไม่ได้เล่นตัวหนึ่งด้วยนะครับคือแกก็จะเดินเข้ามาแบบ
เพิ่งเข้ามา อ่าอ่าอ่า
เออเป็นไงตาย
คือมันเป็นความใส่ใจนะ
ใช่แล้วแกจำชื่อได้ทุกคน
มันเป็นความใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแล้วมันทำให้อ่ะถ้าเรามองว่าเราเป็นคนในครอบครัวหรือเป็นลูกน้องเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยดีใจจังเลยเจ้านายจำได้ใช่ไหมคะข้อดีข้อไหนคะของนายที่เราใช้เวลาที่เราทำบริษัทของเรา
ใช่ใช่ใช่ครับ ครับ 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 ใช่ เออผมอยากเป็นแบบแกนั่นเองทำไม่ได้นะผมว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ดูแบบ ดูร่มเย็นอะไรเงี้ย
เขาเรียกว่าเป็นการเรียนรู้ที่ดี
ครับ
บางครั้งการที่เรามีบุคคลที่เราชื่นชมชื่นชอบเราไม่ได้ชอบเขาเปล่าๆเปรี้ยๆนะ
ครับ ครับ
แต่เราชอบแล้วเราก็นำสิ่งดีๆสิ่งนั้นมาใช้กับเรานะคะ
มาเป็นแบบ ใช่ใช่ครับ
หลายๆครั้งค่ะมันทำให้คนคนหนึ่งก้าวหน้าไปได้จากการศึกษาความสำเร็จของคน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 หนึ่งและนี่เรามีตั้งสาม
ครับ ครับ
มีทั้งอาเมา
อายุ
อายุแล้วก็นายประวิตรนะคะสามคนนี้ก็เป็นแนวทางให้ต่ายได้ใช้ในทุกวันนี้เหมือนกัน
ครับ ใช่ครับ
ค่ะและอีกสามอย่างข้างหน้าค่ะจะเป็นอะไรเดี๋ยวไปพักสักครู่ค่ะ
พี่ออมครับ
เดี๋ยวครับ
ทำอะไรครับ
ส่องถนนอยู่ว่าเออ location แถวนี้
นึกว่าจะจะจำซะละ
ไม่ไม่ไม่พี่ไม่ใช่คนแบบนั้น เราคุยกันไปเมื่อสักครู่นี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของ passion
ครับ Idol Passion
idol ใช่ไหมคะก็มีสาม
ครับ ครับ
สาม
ครับ
แน่นอนค่ะท้ายรายการของเรานะคะสามอย่างหลังเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของ
ครับ
inspiration
ครับครับ
มีอะไรบ้างคะสำหรับต่าย
เอออย่างแรกเลยผมว่าน่าจะเป็นประเทศญี่ปุ่นนะฮะผมแบบช่วงเด็กผมไปเยอะมากอะประเทศญี่ปุ่นแต่ว่าตอนหลังนี่ช่วงสามปีหลังนี้ผมถึงปฏิญาณตัวเองว่าจะไม่ไปประเทศที่แบบไปซ้ำแล้วอะไรเงี้ยก็เลยจะไปประเทศแปลกๆผมรู้สึกว่ามันแบบ
ทำไมอ่ะ
เสียดายอะไรเงี้ยแล้วไปแล้วก็มันก็ซ้ำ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 อะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกแบบอยากไปแบบในที่ที่แตกต่างกันแต่ว่าก่อนหน้านั้นคือผมไปญี่ปุ่นบ่อยมากอะทุกอย่างคือมันมี detail คือแล้วแต่ว่าคุณจะแบบสังเกตอะไรของเขาอะไรเงี้ย
ซึ่งทางคน
แล้วมันก็จะได้รายละเอียดมาต่างๆ
คนเนี่ยจะได้แรงบันดาลใจเนี่ยจากญี่ปุ่นกันเยอะ
ครับ ครับ เยอะๆครับ
เพราะว่า ถ้ามองกันศิลปะเขาก็ดี
ครับ
เทคโนโลยีเขาก็ได้
ใช่ใช่
นะคะในรายละเอียดกระจุกกระจิกวัฒนธรรมเขาก็มีเสน่ห์แต่ถามบ้านเรามีไหมบ้านเราก็มีใช่ไหมคะแต่เราเราโตมากับแบบนี้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าถ้าเราเอาไปเอาจากข้างนอกบ้าง
ครับ ครับ ใช่ ก็มีก็มีก็มี ใช่ ใช่
เราจะเลือกประเทศญี่ปุ่น
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมคะและมีอย่างที่สองคือ
อย่างที่สองก็เป็น art ครับเพราะผมเป็นชอบคนชอบดูงานศิลปะมากผมก็ไปที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยแต่ว่าผมไปทุกประเทศเนี่ยผมก็จะไปดูงานศิลปะทั้งหมด
งานศิลปะ อ๋อเหรอ คุณไปพิพิธภัณฑ์บ่อยไหม
บ่อยมาก
คุณไป art museum หรือว่าไปพิพิธภัณฑ์ในแง่ของอะไร
ไปใจใจจริงผมอะชอบเป็นแบบสมมติไปฝรั่งเศสเงี้ยหลายคนจะไปดูลูฟใช่ไหมครับ
ค่ะ อืม
ลูฟซึ่งผมเองผมไม่ชอบผมกลายเป็นชอบปอมปิดู
มันจะมีอีกที่หนึ่ง มันมีอีกที่
อ่าปอมปิดู Museum ซึ่งเป็นแบบเป็นแบบ
เออ
เป็น contem แล้วอะไรเงี้ยคือผมดู
เออ
art แบบ contem มากกว่าอะไรเงี้ยหรือไปญี่ปุ่นเนี้ยแต่ว่าญี่ปุ่นเองถึงเป็น International Art Museum เขาก็ตามแต่ว่ามันก็จะเป็นแบบมันก็จะมีเป็นมันก็เป็น
ค่ะ
contem อ่ะคือมันจะมีแบบ
งั้นที่อังกฤษก็จะอีกที่หนึ่งคุณก็จะไม่ได้ไปไปพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอะไรเงี้ยไปเทแทน
ใช่ ใช่มันก็จะไปจะไปเทรด ไปเทรดแทนอะไรเงี้ยถ้าไปอังกฤษอะไรเงี้ยซึ่งเทรดมันก็จะมีแบบ
ใช่ไหมคะ
detail พวกการตกแต่งอะไรอย่างเงี้ย
คือเรียกได้ว่าเป็นงานศิลปะร่วมสมัย
ครับ ใช่ใช่ส่วนใหญ่ไปงั้น
อันนี้เพราะว่ามันจะ
ครับ
อาจจะเข้าถึงง่ายและเอามาประยุกต์
ใช่
และมองเห็นเพื่อนำมาใช้ในงานปัจจุบันได้มากกว่า
ใช่ใช่ครับ
แต่ไม่ได้แปลว่าไม่ได้ดูรากฐานของเก่ามา
อืมแต่ว่าผมชอบงานไอเดียมากกว่าจะเป็นคนชอบ
อืม
art ที่แบบมีงานไอเดียเล่นสีแล้วก็อะไรที่แบบคิดต่ออะไรเงี้ยไม่ชอบภาพเหมือนไม่ชอบภาพแบบวาดแล้วแบบดูแล้วจบตรงนั้นเลยอะไรเงี้ยบางทีคือแบบเล่นสีแต่ไม่รู้มันคืออะไรอะไรเงี้ยคิดต่ออะไรเงี้ย
อืม อืม ชอบอะไรที่ไม่ได้จบแค่ตรงนั้นเอาไปขยายได้
ใช่ครับ ใช่คิดไม่เหมือนกันคนสิบคนดูก็คือภาพนี้ไม่เหมือนกัน
นะคะแล้ว
แต่ละคนคิดไม่เหมือนกันขนมขนม
และอันที่สาม
อันที่สามก็เป็นจริงๆมันต่อยอดกันมานะไปญี่ปุ่นไปเจองาน art แล้วก็เป็นโครงการในหลวงในดวงใจ
โครงการนี้มันคุ้นนะ
โครงการในหลวงในดวงใจเนี่ยโครงการของผมเองผมรู้สึกมันเป็น inspiration เพราะว่าพอหลังจากที่ผมไปดูงาน
โครงการนี้มันคุ้นนะ โครงการนี้มันคุ้นนะ
art ดูทุกอย่างแล้วผมก็เกิดโครงการในหลวงในดวงใจที่ผมทำขึ้นมาพอทำขึ้นมาเสร็จปุ๊บผมก็เลยได้สร้างรายการสร้างออฟฟิศคือจริงๆแล้วโครงการในหลวงในดวงใจเนี่ยเป็นต้นกำเนิดของออฟฟิศของโมจิโต้ของมีเดียมีเดียอะไรเงี้ยทำให้ผมมีบริษัทได้ทำงานของตัวเองทุกวันนี้
ค่ะ อืม เราว่ามันดีนะคะ
ครับครับ
คือตอนนั้น จำได้ว่ามันเป็นโครงการที่ให้คนพูดถึงในหลวง
ใช่ใช่
ว่าคุณรู้สึกยังไงและคุณใช้พระราชดำรัสอะไรของพระองค์ในการดำเนินชีวิต่นะคะซึ่งซึ่งก็ว่าแล้วมันก็ทำให้เราได้ย้อนกลับมาคิด
ใช่ เป็น self-portrait เออ ใช ครับ
ว่าเวลาเราบอกว่าเรารัก ในหลวงเนี่ย
ครับ
เราได้เดินตามท่านหรือยัง
อืม
มันก็เป็นอันที่กระตุ้นต่อมเราเหมือนกันนะมันเหมือนว่าแรงบันดาลใจมันเกิดจากความรักนะคะความรักที่มีต่อในหลวง
ครับ ใช่ใช่ครับ ครับ
จนมาวันนี้ก็เลยจากความรักวันนั้นมันก็เลย หล่อหลอมออกมาทำให้เป็นผลของความขยายในส่วนของเราที่ได้มาคือบริษัททุกวันนี้อยากจะบอกอะไรกับ
ใช่ทุกอย่างเลย ครับ
เด็กเล็กๆเล็กของอ้อมเนี่ยหมายถึงประถมนะคะแล้วก็มัธยมที่เขากำลังจะ
ครับ ครับ
ต้องไปโรงเรียนเนี่ยแล้วเขารู้สึกว่าโอ๊ย
อืม เบื่อจัง
เบื่อจังเลย
อะไรเงี้ย
เราเรียนไปเราได้อะไรขึ้นมา
ผมว่าช่วงเรียนมันเป็นช่วงจริงๆที่ทุกคนกล้าที่จะเรียนทุกคน concentrate อยู่กับมันก็คือช่วงวัยที่เรียนจริงๆอะไรเงี้ยเพราะว่าพอคุณอายุมากขึ้นคุณจะเริ่มแบบรับรู้มันช้าลงแล้ว
ค่ะ ค่ะ
<laughs> แล้วก็เบื่อที่จะแบบคุณจะมีความเป็นตัวตนของตัวคุณเองมากขึ้นจนแบบเฮ้ยกูไม่ฟังใครละกูไม่เรียนละเฮ้ยทำไมต้องไปเชื่อมันด้วยอะไรเงี้ย
คุณจะสร้างเงื่อนไขที่เยอะ
อาจจะสร้างเงื่อนไขหลายอย่างทำให้แบบการเรียนการเปิดรับของคุณปิดอะไรเงี้ยครับ
เงื่อนไขมันจะเยอะ ทุกชีวิตมีสิทธิ์เลือกนะคะที่จะทำหรือไม่ทำอะไรก็แล้วแต่คุณเลือกได้คุณรู้แล้วว่ามันอาจจะพลาด
อ่าครับ อืม
แต่มันไม่ได้พลาดแล้วแปลว่าพลาดแล้วพลาดเลย
อืม ครับ
เราสามารถแก้ได้แก้ไขได้นะคะวันนี้นะคะอ้อมเชื่อว่าเราได้รู้จักต่าย
อืม ครับ
นัฐฐพนท์ในอีกรูปแบบหนึ่งในไลฟ์สไตล์ของเขาในอีกเก้าอย่างที่ทำให้เขามาถึงวันนี้วันนี้นะคะอ้อมได้รู้จักต่ายมากขึ้นขอบคุณมากๆเลยนะคะ
อืม มันก็ทำให้ผมย้อนคิด ครับขอบคุณมากเช่นกันครับขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณผู้ชมนะคะและแน่นอนที่ต้องขอบคุณก็คือพิซซ่าค่ะ
ครับผม
The Pizza Company นะคะตอนนี้รับรองเลยว่าชุดเกินคุ้มอร่อยคุ้มเกินคาดแน่นอนที่สำคัญนะคะอย่าเกินวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาถ้าคุณเกินชุดที่คุ้มทั้งหมดจะจบไปเลยรีบไปนะคะวันนี้ดูรายการเสร็จแล้วเที่ยงออกจากบ้านไปก็ออกไปเลยนะจ๊ะ
<laughs> ครับ ไปเลยตรงไปเลย
เจอกันใหม่วันหยุดนักขัตฤกษ์หน้านะคะอ้อมลาไปก่อนแล้วดูซิว่าครั้งหน้าจะเป็นใครสวัสดีค่ะ
ครับผมครับ ครับ สวัสดีครับ